มานะครับ คือที่ผมมาในวันนี้จะสอนนะครับ สอนวิธีการแยกนะครับว่า สมเด็จที่เป็นสมเด็จของวัดระฆัง หรือสมเด็จที่เป็นสมเด็จของสมเด็จเกศไชโยเนี่ย มันแยกกันยังไงนะครับ เช่น อันนี้อันไหนคือสมเด็จที่มาจากวัดเกศไชโยจริงๆ หรือไหนเป็นสมเด็จที่เขาพิมพ์เหมือนเกศไชโยนะครับ สององค์นี้ไม่ใช่พระเก๊ครับ เป็นพระแท้นะครับ แต่เขาทำพิมพ์ให้เหมือนนะครับ เราจะได้แยกออกว่าพระสมเด็จวัดอื่นกับพระสมเด็จที่เป็นของวัดระฆังหรือเกศไชโยจริงๆมันแยกกันยังไงนะครับ อ่า เรามาดูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมวางให้ก่อนดูก่อนเลยครับ อันไหนคือสมเด็จ เอ่อ เกศไชโยครับ อันที่หนึ่งหรืออันที่สองครับ อันไหนคือสมเด็จที่มาที่เป็นสมเด็จเกศไชโยจริงๆครับ ที่มาจากวัดไชโยครับ อันไหน อันที่หนึ่งหรืออันที่สองครับ อันหนึ่งหรืออันสองครับ ถูกต้องครับ คืออันหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เกศไชโย เอ่อ สมเด็จเกศไชโยในทุกๆวัดนะครับ เขาจะมีขอบกระจกนะครับ ซึ่ง อันนี้ไม่มีขอบกระจกครับ พิมพ์เกศไชโยแต่ไม่มีขอบกระจกครับ อันนี้มีขอบกระจกครับ อันนี้เป็นพระแท้นะครับ ไม่ใช่พระเก๊นะครับ เป็นพระแท้นะครับ แต่เอามาดูเฉยครับ พระวัดอื่นเขาเอามาทำนะครับ ประมาณนี้ครับ วัดเกศไชโยนี่จะมีขอบกระจกนะครับ ดูง่ายครับ การดูง่ายๆครับ แค่นี้ครับ แล้วอย่างหนึ่งหูจะไม่ชิดติดขนาดนี้นะครับ สำหรับเกศไชโยเนี่ย เห็นไหมครับ อืม อ่า สองจุดแล้วนะครับ อ่ะ จุดต่อไปเนี่ยนะครับ คือเราจะเห็นฐานแซมใต้ฐานพระนะครับ อันนี้ ไม่มีครับ พิมพ์ติดไปเลยนะครับ แค่นี้ครับ ไปแล้วครับ อ่า ครับ สำหรับ เอ่อ วัดระฆังที่ผมมีครับ จะนี่ครับ เอาในคอมมาเทียบแทนนะครับ จุดแรกนะครับในการดูนะครับ อ่า ผมหันหลังไปให้คนดู คุณคิดว่าอันไหนที่ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ การตัดครับ เล็ก อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้การตัดถูกต้องนะครับ มาดู ขอบซุ้มหวายนะครับ ซุ้มหวายครับ ดูซุ้มหวายนะครับ ดูซุ้มหวายองค์พระนะครับ มีขนาดอวบอ้วน อ่า ถูกต้อง ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ จะ เล็ก แบบเฉือนลงมานะครับ จะเทขอบหวายนี่จะเล็กลงมาเรื่อยๆ อันนี้ผิดนะครับ เจอแล้วครับจุดหนึ่ง ครับ จุดที่สอง จุดที่สองอะไรเอ่ย อ่า ฐานที่หนึ่ง จะใหญ่กว่าฐานที่สองครับ อันนี้ฐานที่สองดู อ่า อวบอ้วนกว่าฐานที่สองนะครับ นี่ก็ถูกนะครับ อันนี้ก็ถูกนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ นี่ครับ ดูต่อนะครับ นี่ครับ ตรงหัวนี้จะเอียงเอียงหน่อยนะครับ ตรงเสียงด้านบนนะครับเขาจะเอียงไปทางซ้ายหน่อย อันนี้ไม่เอียงครับ อันนี้ตรงเป๊ะเลยครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ดูของแท้นะครับ ดูของแท้นะครับ อ่ะ ไปดูของแท้กัน เห็นไหมครับ จะเอียงหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ที่ผมบอกว่าเขาตัดถูกเนี่ยเขาตัดถูกยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูรูป อ่า ที่เขาตัดเห็นชัดๆประมาณนี้นะครับ คือสมเด็จวัดระฆังแบบนี้ทุกองค์ นะ เอา เด็จวัดระฆัง อ่า ประมาณนี้นะครับ จะพิมพ์มานี้ทุกองค์นะครับ ทุกองค์นะครับ อันนี้จะเล็ก อันนี้จะใหญ่กว่านะ ประมาณนี้นะครับ ไปดูต่อนะครับ อีกจุดหนึ่งเห็นไหม จะเอียงไปหน่อยครับ ถ้าของวัดระฆังนะครับ โอ้โห อันนี้ผิดพิมพ์นะ ผิดพิมพ์ชัดเจน ถ้ามองในองค์ท่านนะ แล้วมาดูนะ อันที่ถูกพิมพ์เป็นไง หนึ่ง ฝั่งนี้แขนจะ ไหล่นี้จะตกนะครับ อันนี้จะยักขึ้นมานิดนึง อันนี้ไหล่ตกไหม ไหล่ไม่ตกครับ เท่ากัน ฝั่งซ้าย ตรงร่องแขนฝั่งซ้ายจะลึกกว่าฝั่งขวานะครับ แต่อันนี้แบบ เท่ากันเป๊ะนะครับ แปลว่าอันนี้เป็นพระแท้ครับ แต่ไม่ใช่ของวัดระฆัง แต่เป็นของวัดอื่นนั่นเอง ก็เอาไว้บูชาได้นะ อันนี้ครับ อันนี้คาดการณ์ว่าเป็น คือถ้าเราเจอพระสมเด็จที่ไม่รู้ที่มานี่ เราจะคาดการณ์ได้ไงครับ ว่าอันไหนคือของวัดระฆัง อ่า นี่นะครับ เป็นผงน้ำมันนะครับ ขั้นแรก หันมาด้านหลังก่อน นี่ถูกไหม ถูกต้อง เอาซุ้มหวาย เอาเป็นไง มีการเลื่อนลงไหม อ้าว มีนะครับ ดูตรงนี้ต่อ อันนี้น่าจะสร้างมาในยุคหลังนะครับ อีกทีหนึ่ง สร้างในยุคหลัง พิมพ์ถูกนะครับ เป็นของวัดระฆัง ประมาณนี้ครับ สำหรับวิธีการดูวิธีการแยก ระหว่างสมเด็จที่มาจาก สมเด็จเกศไชโยที่มาจากวัดไชโยกับสมเด็จที่เขาเอามาพิมพ์นะ ดูง่ายๆครับ โอเค ประมาณนี้ครับ หลักการนะครับ แค่นี้ครับ อ่า